นางรำบอกขอสามชา เอาเปลี่ยนจังหวะให้นางรำสักนิดก็ได้มา
ใกล้เข้าสนามเร็วใกล้เข้าสนาม
ไปถึงตรงทางเขา
อ่ะเดินป้อลุย
ไม่อยากเอาเมียมาเลยงานนี้ไม่อยากเอาเมีย
นางรำ
ปรับตัวหน่อยกลัวเพื่อนมันเย้ยว่ากลัวเมีย ไอ้จะไม่เอามาเอาไม่ได้เพราะว่าไม่มีเมียต้องขอเมีย ต้องขอเมียมาช่วยงานไม่อยากเอาเมียมาเลย ทูนหัวแล้วทำให้ผัวรำคาญจะเมาให้คลานจะเมาให้คลานเกรงใจ จะคุยกับแม่ไม่สนุกเมียจะลุกไปต้องนั่งเป็นใบ ต้องนั่งเป็น
ก่อนเข้าสนามนะครับเรามาเปลี่ยนจังหวะสักนิดหนึ่ง
เมียมาเลยงานนี้ไม่อยากพบเมียเลยเรา ไม่ได้เมา เราไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง ขอกลับก่อนเพื่อนเอ๋ยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปยิ่งเซ็งเมียบนเย่งเย่งเมียบนเย่งเย่งว่าง่วงนอนแต่แต่แต่
เดี๋ยวเราเปลี่ยนจังหวะอยู่ตรงนี้นะครับก่อนเข้าสนามนะครับเราจะเปลี่ยนจังหวะใหม่
ไม่อยากเอามาเลยแม่คุณเอ๋ยปล่อยให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญที่เกรงใจ พอพกแก้วดื่มเหล้าเข้าไป เมียคอยสะกิดเอาไว้งานนี้เลยไปงานนี้เลยไปไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมาเลย งานนี้ไม่อยากพบเมียเลยเราเพราะไม่ได้เมาเพราะไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง ขอกลับก่อนเพื่อนเลยไม่ได้คืนอยู่ไปยิ่งเซ็งเมียบนยิ่งเย็งเมียบนยิ่งเย็งว่าง่วงนอนนางรำวัดโบสถ์ขอเสียงดังๆหน่อยนะ โอ้โหชื่นใจชื่นใจ
เอาอีกสักเพลงจังหวะมันๆอีกสักเพลงเดี๋ยวจะได้เปลี่ยน
พอตาอายุควันตาน้องเอ๋ยที่มานั่งทำตาปิบปิบ น้องอายุ50 50ทำไมยังสวย ยังเก่งยังเก่งจึงตาน้องเอ๋ยข้าวจางละข้าวดังน้ำมวย ยิ้มยังบ้านเจอด้วยป้าก็อวยยังมองตาแป๋ว เอาท้องใจจะเชื่อว่าแม่เชื่ออายุมาก
เอาผ่อนคลายนะครับช่วงนี้ผ่อนคลาย
50ยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนนาที อีแม่มาข้าวตลาดน้องเอ๋ย เอาเมื่อตอน โอ้ยแม่แก้มตองยิ้ม50ยังโต เอาเราทำนายังอยู่กับควายก็บุญกันไทยก็มีรักไว้กับควาย
ครับ
พอรักควายต้องบ้านต้อง
เดี๋ยวรอดู ขบวนเราในช่วงท้ายๆนะครับ
เบิกบาน ลำ
เป็นยาว
เอาเราเท่านาปลูกสบายคุณทักไปไหน
ใช่แล้วความยาวประมาณ5
เรามีรักควาย
กิโลครับ
ครับ
ต้องมีตั้งกอง
ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย
ใช่แล้วตอนนี้ยังเป็นขบวนที่3อยู่ครับ
ครับเป็นขบวนเริ่มต้นอยู่
นะ ยังเหลืออีก2 วัด
โอ้
ยังเหลืออีก2 วัด
ครับ วันนี้สื่อช่อง 5 ได้ข่าวว่ามาบันทึก
ได้แล้ว
นะครับเพื่อที่จะได้ถ่ายทอดสดออกทีวีด้วย
ได้แล้วเพราะว่าชื่อเสียงขบวนแห่เทียนของกระโทกโชคชัยของเรานั้น
โด่งดังเสียเหลือเกิน
โด่งดังไม่แพ้จังหวัดอุบลราชธานี
โอ้ วันนี้ นะครับโดยเฉพาะช่างฝีมือช่างแกะเทียนเนี่ย
ใช่แล้ว
นะครับก็เป็นช่างที่น่าจะมาจากโซนอุบลนั่นแหละมาร่วมด้วยช่วยกัน
แต่ว่านี้ฝีมือที่เราเห็นนี้ เป็นฝีมือลูกหลานเยาวชนคนรุ่นใหม่ของวัดโพธิ์คงคาล้อมนะครับ
โอ้โหนี่ถือว่าลูกหลานเยาวชนของเราก็
ใช่แล้ว
ได้กลับมาหันมาสนใจ
ใช่
นะครับอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นได้ยาก
ใช่แล้ว
นะครับ
ครับ
ปกติก็จะไปสนใจศิลปวัฒนธรรมแบบตะวันตก
ถูกต้อง
แต่ว่าวันนี้เราเห็นในเวอร์ชั่นของสังคมไทยของเรา
ครับ
วันนี้มีหลายวัยด้วยกัน
ถูกต้องเลย
มาร่วมรับชมรับดูไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวา
ลูกหลานเยาวชนคนรุ่นใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับเอาขอเสียงวัยรุ่นหน่อยเร็วฝั่งนู้นน่ะ
คนรุ่นใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับ คนรุ่นใหม่ นะครับ โดยเฉพาะวันนี้ ความสวยสดงดงามขบวนแห่เทียนปีนี้ ใหญ่ทุกๆปีนะครับ
ขอบคุณนะครับอนุโมทนาบุญครับคุณแม่ครับ เรามีไม้ชี้ทางสวรรค์มาบอกบุญกัน เป็นไม้ชี้ทางสวรรค์จากวัดโบสถ์คงคาล้อมของเรานะครับ
ไม้ นะครับไม้ย่างปลาหมึกนะครับ
ครับในช่วงนี้ก็